สวัสดีค่ะมื้อนี้ของดาบกลับมาสวนอีกแล้วมื้อนี้สิมา ตัดหัว ผักกาดเนาะ เออ คือเห็นแต่รีวิวเนาะบ่ได้มาตัดจักเทื่อมื้อนี้นะสิเอาไปเฮ็ดกินเพราะถ้าตัดไปแล้วบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะก็เลยบ่ได้ตัด โอ๊ย ไง ได้แล้วอุ้ย ได้แล้วนะคะมื้อนี้ก็สิเอามาไปเฮ็ดกินเนาะเพราะว่าปกติบ่ค่อยได้เอาไปเฮ็ดกิน ก็เลยไม่ได้ตัด แต่วันนี้เราจะไปทำเมนูอะไรนะ
แอะซาป่า
แปะซานะคะมื้อนี้ก็เลยมาเอาผักกาดไปก่อน นี่จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ปลูกไว้กินเองเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปหาเก็บผักอื่นอยู่ข้างบ้านทางนู้นก่อนไป โอเคเราก็ได้โหระพาแล้วนะคะ ได้โหระพาแล้วเราก็จะเอาไปเท่านี้พอ เดี๋ยวจะไปเอาผักอีกอย่างอีก ไปเอาผักตั้งสายก่อน นี่ค่ะ แค่นี้พอ ก็เอาแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวจะไปหาเบิ้งผักอยู่บ้านอีก เอาไปแค่นี้พอ ไปดูผักอยู่ที่บ้านก่อนค่ะ ถ้าได้ผักมาแล้ว ได้เป็นผักกาดเนาะ อันนี้เราปลูกเองทั้งหมดเลย ไม่ได้เสียตังค์ซื้อนะคะ กันดีแบบนี้แหละเนาะ โหระพากับผักชี อันนี้ก็เป็นปลาที่ หนึ่งไว้เป็นปลาคอค่ะ จะเฮ็ดกินกับแปะซาเนาะคุณยายเป็นคนหนึ่งพุ่นเที่ยวเขาอยู่พุ่น แต่ว่าเขาเฮ็ดแปะซาแบบปลาคอ เพราะว่าปลาคอนี่โตใหญ่ซ้ำปลานิลอีหลีพี่น้องค่ะ อืม เดี๋ยวเหลือแค่น้ำจิ้มเนาะเดี๋ยวไปรอดูตอนทำน้ำจิ้มกันเลย
ครับ
ต่อไปก็จะมาเฮ็ดน้ำพริกด้วยค่ะก็จะมาตำน้ำพริกเนาะว่า จะไปกินกับเอียงเกาะแปะซา
แปะซาแล้วก็มีผักที่เราไปเก็บมาจากน้ำเพิ่มเด้อจ้าบักลายเลยนี่ นี่จ้า ส่วนมากกับเก็บมาจากสวน
เราจะใส่พริกลงไปก่อนเลยใช่ไหม
ใส่ไปเลย
อันนี้จะใส่หมดเลยนะคะทุกคน อันนี้พี่เก็บเอาไว้หรือว่าซื้อ
อืม
ใส่ลงไปหมดเลย
อ่าถุงเอลซ่าตำเลยจ้า ไม่ใช่ตำให้เบิ่ง
เออไปเอา
ขายยาทุ่งกินน้ำบ่ได้ แล้วก็จะใส่รากผักชีด้วยเมื่อกี้เราลืมใส่ บีใส่เลยจ้า นี่จ้ะ ตำให้มันหอม สะอ่อนผักเนาะเก็บมาที่สวน ปลูกเอง อันนี้กับผักคุณย่ากับเก็บมาแต่นามาเพิ่มเติมกินกับแป๊ะซะ
นี่นะคะได้มะนาวแล้ว
หลายหลาย
อันนี้เอามาจากในตู้เย็นเนาะ
อ่าเราตำอันนี้ใส่ก่อน ถั่วตัด ให้มันหวานอร่อย
อ่าพี่มาเป็นคนปรุงเลย
อืมใส่เลยจ้า มันกิน
หอม
อ่า มะนาวนี่เราใช้เยอะๆเลยดิ มันจะให้มีน้ำ เอาเลยเด้อ อีก มันมีน้ำห้อนไหม
มันบ่ต้องบัดนั้นจังเอาไปใส่แล้วปรุงไปโลด อันแบ่งเอง
อ่าอ่า น้ำปลาก็ตรงตรงดอก
ก็บอกไว้
อันนี้ใส่น้ำปลาไปแล้ว
เอาไหมเอาไหมเอาหนึ่งสองสาม
สีน้ำจิ้ม
ไป
ก็ชีให้อย่างนี้เนาะ นึกว่าต้องใส่น้ำปลาอีก พอแล้ว ป้าจะทุ่มกินน้ำไหนบ่นี่ ใส่ให้มันเป็นสีสันบ่
เอาเลย
จะมาหั่นอะไรเขาใส่มือค่ะ เทได้ไหม
อืม
อืม